ปาดบานเจ้าบ่าวอันนี้ นี่ มาฟังเจ้าบ่าวก่อนมีมีความเว้าหลาย ขอให้ผัวเดียวแม่เดียวเด้อดีมีแห้ง แต่งงานไปนี่ก็ขอให้มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยเข้ามามีแต่ความโชคมานโชคดี อยู่พุ่นเขาก็เฮ็ดแบบนี้บ่ บ่โอ้ยังพ่อยังแตกต่างเดียวเนาะ
โอ้ยคำมันสมมาแล้วแล้ว
โอ้ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนวันนี้ก็ลงมาจากป่าแล้วก็ มาบ้านแม่ชาวไฟใหม่พี่ทุกคนเลยเป็นเคยเขา มาพักลอกพักลาบอีกแล้วพอเท้าแต่งอีกแล้วทุกคนเลยแต่งมาพักลอกพักลาบงานแต่งพี่น้อง ทางแม่ชาวไฟใหม่นะนี่ นี่ สบายดีชาวไฟใหม่
สบายดี
ตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณบ่ายโมงน่าจะได้เวลาล้มงัวล้มควายแล้ววันนี้ป่ะ เอาเลยเรียบร้อยแล้ว โธ่ นี่ กำลังแยกชิ้นส่วนอยู่ โอ้โห
กิโลกิโลกิโลรุ่นนี้นะ กิโลสุกมึงนะ
โอ้
บางทีที่มึงยังฟาด
โอ้ นั่นเลยมีเยอะก็เฮากินบ่
เออ
ไปไปเนี่ยไปเนี่ย
พอติงลิงเบาตั้งอยู่นะ
มันเฮเนี่ยอันนี้
เออโอ้
เงินหลายแล้วก็ปืนเนี่ยเนาะ
โย่ มันล้อเลย
ฮีก็ฮีควายได้ต้ม
เลอะนั่น
อืม
เลอะนี่
ของแท้ของแท้เนี่ยไม่มีนี่กินไม่ได้อีกนะ
โอ้นั่นเลย
โอ้
งอนเพนนะ
บีขึ้นป้ามาช่วง
บี
เออบี
นี้นะ
อืม
บีบีของโง่ตรงนี่ทำไหม
เฮินเฮิน
ขึ้นหรอ
เดี๋ยวเวียกก่อนยังค่าเวียกอยู่
อ่าแล้วเว้เนาะ แล้วงานดอกงานดอกนี่ขึ้นป้าไอ้ทุกคนเลย
เออวิดดอกก่อน อย่าลืมกันเด้อ
อืมโอเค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 
ยังคือเก่าหั่นแหละยังเฮ็ดคือเก่าหั่นแหละ อืมแต่ช่วงนี้พักไปก่อนจักหน่อยนะ
ว่าจันบ่าวผู้ไทยนั่น ลุงเนี่ยนี่กันลุงเนี่ยนี่
นะ กินไม่น้อยไปปิ้งกินให้เราไป
ไป
กินเป็นทุ่งนะครับ
ตอนนี้โอ้สดเลือดทุกคน
รับด้วยหมดยักษ์ เอา
โอ้
อืม เอาตับ อันนี้บ่
เสร็จ
หาให้บ่
ตะไคร้เติมพลังแล้ววันนี้อืม นั่นเลยรสชาติคักขนาด
กินแล้วที่โบ้ครับ
อืม
หวานอำล
อืม
ยายเลย
อืม
กูยันไม่กูหาย
<laughs> มีบ่กินบ่ เช็ดโลดพอดีตามมาเด้อ
อิ่มแล้ววะคือแล้วนางแต่หึงแล้ว
เออ
เมียว่าเห็นแสงดู
อิ่มแล้วก็ว่าแบบนั้นบ่ก็
เฮ้ยนาง
กูหายก็ไปเลย
เออ
มาทุกจุงนี่ก็มีอยู่แล้ว
เออ เออ เออทางนี้คืออยู่เด้ทางนี้เด้
มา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 อันนี้บนเจ้ากินดิบ้นะ
นี่ โอ ตับยอดมันมานี่พี่เลอะนั่นโอ้หมามัน
มาม เออ
ชูตก
นี่
อันอันที่ว่าเจ้าไม่กินตับดิบนะ
โดน
ชู
มามบนเจ้ากินนะ
กินน้ำ มันชูนะ
โอ้ยเพื่อนอะไรยังบามบามทำมาเป็นนี่ลาโคเพื่อนอะไร
น้ำมันชูนั่น
ทุกเลยทุกเลยกินเลยกินเลย
เอาเอาเอา เออ
เอาอีกอันนึงเฮ้ยข้ามอีก
อืม
เอาเอา
ไปท่านี่คือคือมา
โอ้ข้าม
เจ็บไหม
ข้ามเลย
มึงไปท่านี่คือมายากดูเลย
บ่คือได้แบบนี้ได้วิธีเขาได้
แนวแนวอันนั้นเนาะ
นี่ อืม วิธีบ้านๆเฮากินข้าเฮงนี่สุดยอดแล้ว อ่า กินอยู่โต๊ะอยู่ตั้งบ่แซ่บจำนี้ได้ อืม
เจ้ากินได้มามันนะ
อะไรพี่เลอมันอันนี้คือมันนี่
เอานมเอานม
ขนม
โอ้ห่อนมมันนูมหมูบ่ยังพ่อยังมันจ้ะ
หมู
อืม หมูพ่อใหญ่คือเรา โง่ติดนะ อืม
ง่ายล่ะหมูสองตัว
โอ้ฮะ
โอ้ได้ไงก็ได้กระดอง
เคยรุ่นนี้สุดยอดเด้ทุกคนเด้คอยเลย มาแล้วได้กินรสนี่ ถ้าเราได้ถ้าเราได้ปาดน้ำมูซ้ำ อืม เคยของแท้
เอาไหนเรียกพวกเกมนะ มันเก่งที่โง่
กินก่อนทุกคนยังปาด ปอดมาตลอดเนาะ มาเลยเก่งเลย อืม
ใส่อ่อน
ใจอ่อนมัน หนังจะดีแล้วหนังจะดี
กินน้ำใจอ่อนมาน่ะ
หนังจะดีเยอะๆเดี๋ยวเด้อเยอะๆเดี๋ยวเด้อ
เกมน้องที่โง่มาโลภจะมอง
นานเยอะเดียวแล้ว
ไม่ยุบจาน
พอดีใช่ไหม
คนงามเพิ่นก็เยอะๆหัวจักหรอ
ลาย
เอา
ทุกหลายมีเซฟ
ขี้ร้ายเพิ่นเยอะ
ชู
คนงามเพราะนี่
อืม
บอ อันนี้ชู
อืมไหม
เจอแล้ว นะ ลูกคำ เดี๋ยว มัน
โธ่ตอนใหญ่แท้นี่
เออเฮ็ดเด้อแพ้เด้อจื้อเด้อมือแรงเด้อ
เฮ็ดเพิ่มมาน้อยฮะ
มันมีบัตรพร้อมหามันเฮาไอ้ช่วยมันย่างอีกมือแรงนะ
บ่ เกม
เออ
ตัวตึงของบ้านอันนี้
เอาเชียว
ตามตามตามมาเด้
เฮ็ดเพิ่นนี่อด ตับดิบเลยบ่ ว้าเด้อ
โย่ไป
เท่า
อืม
แกข้าวก็จังไร
มันกินกับเลือด
ยอมแล้วอันนั้น อ๋อตอนนี้ก็แยกชิ้นส่วนเรียบร้อยทีมงานเขาก็กำลังกิน อันนั้นอยู่ทุกคนลาบเลือดอยู่เดี๋ยว
บัว
กำพูดแยกชิ้นส่วนแล้วหมูสองตัวกับโง่ตัวหนึ่งทุกคน เดี๋ยวขึ้นพุ่นแล้ววันนี้ ไปพักลอกพักลาบก็อยู่พุ่นแล้ววันนี้อยู่เฮือนเจ้าสาว โอ้เอาเลยได้ฟอดอ้อยหน้าไปเดี๋ยวกองใหญ่ก็ได้
โอ้ยน่า กล้องที่สองแล้วนี่นะ
ว้าเด้อ
ไปเออพบเดี๋ยวจะพูดแล้ว
อืม เอาของเธอแล้ววันนี้ เอาพักอยู่ตะหางไปเลยเฮ้ยเฮ้ย อืม เดี๋ยวเลย หางนี่มาตรฐานอยู่ฮะ เอาวันนี้ก็ได้เวลาทุกคนลุย โอ้
โดนทุกตาเดียววันนี้แหละ
มาเจมมาเจม คนครัวไม่เป็นงานการเมือง
แรงหมูมากมา
เบียร์มีเบียร์เขากินเอง
สิบห้าเมื่อเดียวเด้อ จองโต๊ะเจ้า
จะได้คันบางทีอยู่ผู้ผู้ก็มี
อย่าไป ตายไปแล้วพูดนะ
ชีวิตปากกั้งอยู่หุ่นก็มีนะ
ชามลูกสองชามมากไป อีกวางนึง
อ่ะวันนี้ก็ทางพักตั้งกินทุกคนเลยนี่
พ่อพ่อไปนั่งโต๊ะเลย พ่อไปนั่งโต๊ะแล้ววันนี้เมื่อที่เราก็เลี้ยวเนี่ยนะเวียงเนี่ยนะ
นี่พื้นท้องมันสุกแล้วค่อยกล้ากินตัวนี้
ลงไปแล้วนั่งกินเบียร์อย่างเดียวเนี่ยนะ
ถ้าตัวเลือดแดงๆอยู่ค่อยปกล้ากินไปเลย อันนี้ค่อยซอยเองนี่ตัวนี้นี่
พ่อไปนั่งโต๊ะแล้วเฮ้ยโต๊ะกินเหล้ากินเบียร์ได้เนี่ย เฮ้อมานะ
อืม
ตั้ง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 เลย ตั้งกินเหล้ากินเบียร์ได้
ไปทุกคน แดดก็ฮ้อนขนาด อืม มาวันนี้ก็ทีมเคยเฮาเฮ็ดผักลอกผักลาบไปเลยเรียบร้อยก็มาลุย กินเต็มที่มานี่ทีมเคยเฮาโอ
นี่ เมียเข้าบ้านนี่
้
แม่เนาะ
เอินไม่แม่จ้ะ
โอ้
มีหน้าสะอื้นเอาละ
ไปเลยนี่
อ๋อไปเฮ็ดเบียร์เด้อเมียเกมมันมีมักเหล้ามักเบียร์ไปเลย
ปิ้งน้ำตก
ซอย
นั่นที่เรื่องเงิน
ปิ้งน้ำตก
ปิ้งน้ำตกทุกคนเอ้ยเสือ
ก็ไปเชื่อหมดละ
โยบ่มากก็เอาเลยเอา
ห้องให้เขาเอิ้น
พบเกมเย็นเป็นล่างมีเออโป๊ะมักจอกแล้วบัดนี้
ส่งเครื่องกันจ้ะ
อ๋อ
มาเลยกว่า
เอาไปได้ยะ
โอ
ยาช่องนึง้ก็มีจุกเนี่ยน้องเคย
ฟังล็อกฟังลำไปนำบัดนี้
อยู่หลายคนดีแต่จะผู้เดียวบ่เฮ้ย
มา จวดเริ่มหน้าแดงแล้วแต่ละคนตอนนี้
ยินบ่
บ่ได้บ่บ่
เออป่านั้นถามมาพบเกมพบเกมยินเบียร์กินหมดมือเลย
เริ่มหน้าแดงแล้วทุกคนเลย
เออบัดนี้
ดีแต่แล้วพิธีก็นะ แล้วภารกิจแล้วเอาพักล็อกพลาบยังเลยแต่เมื่ออื่นเช้า
ไปเลยเลย
พี่ว่า สองพาดนี้
อ่ามามาจวดจวด
แจงฮุกไปคือเลขไหน
เออย่าก็มีพวกนี้ก็ช่วงเอ็มเทเล่นนี่นะ
อืม
แกงอยู่จะเฮ็ดได้เฮ้ย
แล้วยินบ่เย็นเย็นเขาคอยลายเด้อถ้าคอยเมาแล้วแม้ฉับแพ้ไม่ทั้งหมดได้อยู่นี่ได้
เออ ยินบ่ ว่าพอเจม
โอ้ย
นี่พอเพใหม่
เออ
จักแม่ไข่โมกกับบ่จักแล้ว
นี่ เดี๋ยว
โอเค
เออ
คันเมาจักแม่ไข่โมกกับบ่จักแล้ว
เออ
ปิ้งลิ้น
เนี่ยมึงผู้เรื่องงามๆนะแม่ไฟไหม้แล้วได้
แม่ไข่โมกคือกันแหละ
โอ้
มันคือปิ้วดินดู
อืม
เอามีได้เป้าลายเขาหาย
นี่มันเที่ยวนี้มันนะ
เอาบัดนี้ก็พักพักลาบไปเลยเรียบร้อยแล้วก็ตู้เรียบร้อยแล้วก็เมื่อก่อนทุกคนนะเดี๋ยวมื้ออื่นพอกันไหมทุกคนมื้ออื่นแห่เคยนะ มื้ออื่นยังได้พักลาบไหมอีก เอาสบายดีมื้อที่สองของการอยู่บ้านบึงของการอยู่บ้านแม่สะใภ้ใหม่ งานดองมื้อนี้ก็มื้อแห่เคยแล้วทุกคนเดี๋ยวสิมาเขาเบิ่งตอนแห่เคยนี่มาพักลาบตั้งแต่มื้อเช้านี่ พักลาบตั้งแต่ทะเลแจงทุกคน คอยเมื่อแล้วก็นอนต่ออีกพาก็ตื่นนี่ ตื่นแล้วก็พอดีเขาจะแห่เคยแล้วตอนนี้ไปไปเบิ่งเขาแห่ของให้เคยทุกคน เอาตอนนี้ก็มาฮอตเฮิร์นเจ้าสาวเจ้าบ่าวแล้วนะ มาตอนนี้มาเฮิร์นเจ้าบ่าวก่อนโอ้โอ้ยเสียงตู้ทุกคนเอ้ย ปาดบานเจ้าบ่าวอันนี้ นี่ มาฟังเจ้าบ่าวก่อนยังไปฟังเจ้าสาว เด้อเด้อหลังเด้อ หลังเด้อ
ได้พาแก่มานะ
โอ้ โอ้ นี่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวบริการเองเลยได้ทางนี้ได้ <laughs> เจ้าบ่าวของแท้
จะเบาร้อยจะเบาร้อย
<laughs> มาบ่เมื่อคืนนี้ฮะ
บ่นิดหน่อย
เอออย่ามาเอา แห่เคยเขาจนโชมไปแล้วนะ
เออแนวมันวันนี้นะ
เออ เอานะมีมีความว่าอะไร ขอให้โผเดียวไม่เดียวเด้อ
สา
ดีไม่แห้ง แต่งงานไปนี่ก็ขอให้มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยเข้ามามีแต่ความโชคมานโชคดี
สา สาธุ
เฮ็ดบัดนี้เคย เคยผู้ลาวกับเคยผู้ไทยคือเดียวบ่บัดนี้ฮะ <laughs> อยู่พุ่นเขาก็เฮ็ดแบบนี้บ่ บ่โอ้ยังพ่อยังแตกต่างเดียวเนาะ
โอ้ยคำมันสมมาแล้วแล้ว
โอ้
มีเท่าแก่มาเว้ากันเลยครับ
ที่ผู้ไทยต้องมีคัดคองฝ้ายควานไปเลยเนาะเออแต่ผู้บ่มีเด้ เคย เคยอยู่เคยลาวทุกคน แต่ชนมาเอาอยู่ชนเผ่าผู้ไทย แปลกแล้วบัดนี้ฮีดบ่คือกัน เออ เออ คัดกองนะ คัดกองกับผ้าทองแล้ววันนี้
อย่าเห็นรุดมือได้เฮ้ย นี่มันอย่าเห็นรุดมือได้
เจ้าเผาหก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วแต่ยังมีท่านแห่เคยทุกคนเลยเพราะว่าฮีดมันมีคือเดียวก็เลยช้าๆหน่อยนึงนะ แถวทางพุนบัดฮีดแนวนึงแถวมาแถวชนเผ่าผู้ไทยเฮาฮีดหลายแบบนี้ทุกคน <laughs> เขาฆ่านำ ก็มีแต่นี่ได้พ่ายหันได้พ่ายนี่อีนี่พิธีหลายพิธีขนาดเออ เออ เลยเลยเลยเขา เอาบัดนี้ก็ได้เวลาแห่เคยมานี่ มาแล้วมาแล้ว พี่น้องพี่น้องเลย โอ้คือด้านน้อยแท้นี่ อ่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้งานนี้ด้านน้อยเนาะ เอาวันนี้ก็ฮอดตู้เรียบร้อย โอ้ป้อนเคยป้อนเคยโถ เอา คำเข้าเอาซับสองกระปั้นแล้วเด้อ เคยแขนกับวันนี้ละ เด็ดวันนี้ แกงเคยหรือป้อนเคยอันนี้ฮะ นี่ก็เป็นการฟ้อนเข้าเคย ก็แม่นเฮ็ดอีอันนึงเลยทุกคนนะแม่นฟ้อนลิ้นๆนะ เจ็ดมากองไว้อยู่พี่วันนี้มาสมัดสมาได้วันนี้ เจ้าสาวกัน อืม มัดเพลงวันนี้ เพลงกันแล้วทุกคนเนี่ย โอ้หมอนลายได้
เอาละ เอาละหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม
เนเลยอยู่ทางบ้านนี่วีบีมีบ่อันสมา อันมอนแพ้พี่เลยนี่
มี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 เหมือนกันมีคือกันมีคือกันเออ้
มีบ่มีบ่โอ ยันบ่บ่มี
มีคือกัน มันสมมามันไม่มีทุกทุกบ้านนั่นแหละเออแต่ว่า
โอ้ยันว่าทอฮีดผู้ไทยจุมคอยเด้อ
คือคือกันหมดแต่ว่า
โอ้คือกันเนาะ
ค่อยกับผู้ไทยกัน
โอ้
แต่ว่าผู้ไทยต่างผู้ไทย
แต่มันมันต่างน้อยนึงเนาะ
มันต่างหน่อยหนึ่งแต่ว่า
เออกระพายคล้องกระพายพี่เลยนี่มีบ่
ฮะ
กระพายคล้องกระพายอย่างเอ็ดแบบเมื่อกี้นี่มีบ่
บ่มีบ่มี
บ่มีเนาะโอ
บ่มีตัวนี้บ่มี
้
แบบแบบปลุกตุปลุกผามเลยบ่มี
บ่มีเนาะโอ
คือคือฮ้อดเวลา สิบโมงก็คือแห่เคยแห่ไปเลย แล้วขึ้นไปมัด้คอต่อแขนอยู่บ้านแล้วก็แล้ว
โอ แบบนั้นเนาะ โอ้ง่ายๆเนาะ
เออนะ <laughs> แบบนั้นแหละ
งั้นบ่อยู่เพิ่นก็งั้นเนาะ
งานคือกันงาน้
โอ
งานดอกงานแต่ว่าแต่ว่าที่เฮ็ดผู้ไปเผามานั่งอยู่ล่างนี่บ่มีบ่มี
เลย โอ้ ก็ยังถามนี่ทั้งเพิ่นน่ะ ชนชนเผ่าลาวทุกคนแต่ชุมคอยชนเผ่าผู้ไทยยันมันแตกต่างเดียวนะแต่ก็แตกต่างเดียวอยู่นะ
เออ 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 แตกต่างอยู่แตกต่างอยู่ว่า บ่ได้เฮาเฮาบ่ได้ปลุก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 ตู้ปลุกผามเลยไหม
แม่นแม่น
แล้วก็ขึ้นคือเอาผ้าขวัญขึ้นไปตั้งอยู่เฮือนแล้วก็
แม่น
ทั้ง
เขาเคยมาแล้วก็เอาผ้าควันขึ้นเฮือนเลยเนาะ
ผัวเมียเขาเออ เออขึ้นเฮือนแล้วก็ผัวเมียก็นั่งเฮียงกันแล้วก็มัดข้อแขนกันแล้วก็แล้วอะนะ
โอ้เรียบร้อยเนาะโอ้ง่ายดีเนาะ
เออ แล้วก็สมมา
เลย
ไปหั้นนะประมาณนั้นแหละอยู่
เลย เลยเลย ขอบ
ทางนั้นน่ะ
เลยขอบใจได้หลาย
เด้อๆๆ
เออ เออ
คลองก็เชื่อละ
นะพูฟังนะฟังนะ
เฮแล้วบอก รักมือจะได้
มาวันนี้ก็
ว่าอะไร
มาสมาสมา
อัน
เออเสื้อเศร้าร้านกับเสื้อ
บ่ได้ฮู้แบบบ้านเฮาอยู่บ่
แม่
มีแต่ว่าอะไรให้อัน เว้าหยังแหน่
ฮะ
บ่ได้เป็นได้นี่
นี่ <laughs> บัดนี่
เป็นก็เว้าแล้วเอาบุญเอาคุณให้ลูกหลานเขา
เอ
ทำมาคุณเขาเป็นยาวเป็นเฮิน
อ
เลย
เออ
เออเอา
อ่า
เงินเด้อยังเด้อ
ได้จบไปเนาะสำหรับ เพิ่นได้
อ๋อ
อ่านบทบันทึกการแต่งดอง
โอ้ตัวผู้ใช้เงินบาทเนาะ
เนาะ
นี่บ่
ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
มาแล้ว
เอาได้แต่ว่า
อ่ะต่อไปก็บ่มีอย่างแล้วเพิ่นว่า
เออ มีคำโมคูณแกลูกแกหลานเนี่ยเป็นยาวเป็นเฮินจ้างลูกปุ๊บคืน
มีแต่ตรงเพลงไป นำ ฟัง อ่าถ้าสร้าง
สร้างครอบให้
สุมมาหรือว่าเสร็จพิธีเนาะ
กระดาวหัวจางดาวบอเนี่ย
อ่ะขอขอบใจ
เอาวันนี้ก็ถือว่าเสร็จพิธีถือว่าวิทย์อันเคยแล้วทุกคนเลยวันนี้ ถือว่าเมื่อเมื่อได้เมื่อบ้านได้วันนี้ เดี๋ยววันนี้ก็สิได้ขึ้นป่าขึ้นดงแล้ววันนี้ทุกคนเลยวิทย์งานละเอาวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ชมนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี